ปึ๊บ
เดี๋ยวเป่าอยู่ข้างใน
ปึ๊บเอา
สวัสดีครับพี่น้องครับเขาพากย์เสียง
โอ้ยเป็นตาแซ่บแล้ววะ
ตักมาเป่าตักมาไผบ่กินก็สร้างหัวมันละ
ครับผม เขาพากย์เสียงครับ <laughs> สู้ๆ
โอ้ยสุกแล้วบ่สู้มาดูมาดูสู้นอนๆดู
กับบ่าวยอดครับ
อ่าได้การครับวะเขากำลังร้อนๆเลยเสียดายพากันเมาเบิดแล้วเนาะ
มักเล่งไง
ไอเอ็น
โอ้คือรอแต่เมื่อเนี่ย
เอ็น อืมโอ้ย
มันรอเป็นบางมื้อว่ะ
เนาะ
รอ
คนเฮานี่
ลูกขึ้นมาสดต้มไก่ฮ้อนๆนี่น้ะ
เป็นบางวันว่ะโอ อย่าว่าเถอะ
อืม
เอานี่นะตัวสีฟ้าไฟนี่
ผมเป็นหนึ่งก็ส่งหาว
รอทุกวันก็ว่านะ
ตัวสีฟ้าไฟนี่
โอ้เป่า
นะ
โอ้เป่า
ให้พญาสาเขาใช้นี่
คือมาแทนพยาหาร
นี่สามสิ้น สิ้นนี่สีช่องเพราะว่าบักจืดไปก้อนนั้นนี่แล้ว บักจืดมันหนีก่อนก่อนตอนนี้
ถ้าแต่ไห้พ่อใหญ่สายังเขามาเนี่ย แล้วก็สู้ต้มไก่สินะ
ตัด ตัดออกแล้วบ่ซั่นอันที่ให้เฮาส่วนมันเอิ้นมันกินเหล้าอะ
อันนี้ของบ่ได้ของยอดบ่
เออยอด
ฟังดูฟังดูเดี๋ยวเติมมาเลย
ได้ยินอยู่เด้อไอ้เอ็นไอ้เอ็นลุกทำแม่เดี๋ยวนี้อืม
ตอนนี้ว่าได้เกี่ยวกับจำจืดนี่
โอ้ยเนาะ
จืดอยู่ข้างท้ายพุ่น
ขี้ไล่แท้เกี่ยวเขาได้ซ้ำเบิ่งเพราะเอาเจาะนี่เดี๋ยวเบิ่งเราทั่วระเบิดหลายก็มูเฮ้ย
เออกินรอดกินรอด
ลุกทำแม่กินเขานี่
เออ
มาสดต้มไก่นี่นะมันจังสิสวงสิเอาแต่นอนหันบ่เดี๋ยวนี้โอ้ยเจ้านี่เนาะไวๆไวๆแล้วล่ะนี่นะ
ยกหมอกันมารอดเป่า
อันนี้ว่าจะได้นี่
ต้มไก่สดแล้วบาดนี้ไอ้หัวแดง ลงไปลงแม่ไอ้เอ็มลุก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 กินข้าวกินข้าวตักมาเป่าตักมาตักมาเขาบ่ลุกกับสร้างเขากูจะกินผู้เดียวดอก
มันพอนี้ของมาเอียนบ่นี่
หัวแดงเลยหัวแดงเลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อใหญ่สาก็ได้เนี่ย
อืม
ตักมาเป่าตักมาตักมาเนี่ย
ตักมาเป่าตักมาตักมาเขาบ่ลุกกับสร้างเขากูจะกินผู้เดียวดอก
อืม ให้พ่อใหญ่สาเป็นคนนอกก็ได้
ปิดเอากันอึ๊บเออสุกไป
ปิดประตูเลยค่ะ โอ้ย
เนาะเฮ็ดใส่ตัวเนี่ย
เขามันสุกไป
ตักมาเป่าตักมาตักมาเขาบ่ลูกก็สร้างกูสิกินผู้เดียวดอก
ตักมาเป่าตักมาตักมา เขาบ่ลุกกะสร้างดอกกูสิกินผู้เดียวนี่
อืม
ปีนไปทันทีเลยเนอะ สมองปีน
ผมคือกันคันบ่มีอันไก่นี่ผมอัดสองเดือนได้ได้ได้สองประโยคครับ
ได้สองแบบ
ถามเดียวเด้
นี่สองแบบเลยเนาะ
คันบ่มีไก่นี่มีไก่เข้าบ่ออกเลยบัดทีนี้ เลยช้างกินตีนมานี่มีตีน
ต้องเป็นไก่พันธุ์นะ ถ้าเป็นไก่พันธุ์มันแข็ง ตักมาเป่าตักมาตักมาเขาบ่ลุกกะสร้างดอกกูสิกินผู้เดียวนี่
โอ้ยกินผู้เดียวจังไดเดี๋ยวนี้ได้ยินอยู่เด้อได้ยินอยู่เด้อไอ้เอ็น
เอา บ่ทันรับบ่อันเอา
เอา ว่ามันหลับล่ะ
ว่าว่าเป็นเมืองเมาหรือไหม
เอา ว่ามันมึงเมาล่ะแม่
เออประมาณนั้น
แตกบ่
แต่จังหน่อย
บ่ พอดีเลยห้องใส่ใช่ไหม
เอา
เอา ว่ามันมึงเมาล่ะแม่
เป็นยังไงยอดต้มไก่สวน
เป็นยังไงยอดต้มไก่สูน่ะ
มันเปื่อยแล้วบ่มันสุกแล้วบ่ตัวนี้
มันเปื่อยมันสุกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ตักมาตัวคันมันสุกแล้วนะ
เดี๋ยวมันหลายสุกกว่า ตักมาตัว ตักมาตัวมันได้การแล้ว
ตักมาตัวคันมันได้การแล้ว
เอาเข้าไป ว่ารดแล้วมันต้มรดเลยได้ล่ะ
โอ้ยเอาโลดแล้วมันเปื่อยอยู่แล้วได้ล่ะเลยจะติดมันแล้วจากหยาบจังหน่อย
บ่กูบ่มักกินตีน
เอาอยู่บ่ตีนเจ้าพ่อใหญ่สา
อืมบ่อยาก
กูบ่มักกินตีน เราข้างนี้ก็ถามนักเลงเดี๋ยวว่ากินที่บ่เจ้าตีนบ่เฮ็ดซาสิบ่
มันเอาเพียง เอาเอาพวกนี้ลงไปโซ่ ซื้อกินจะบอกเขา
อ้าวพวกนี้ลูกแม่สู สูสิกินอยู่บ่เข้า โอ้นอนอากลากกินเรียกอยู่บ้านนี้
บอกเขาแดงบอกเอ็น
บักหัวแดงบักเอ็น
บ่ติเลยเลย
บ่จริงเลยเว้ย
เราโทษว่าโทษ
เราก็เบิดสองให้สามให้พุทธิ
อืม
อ่าเรา
เราโทษกับว่าสองให้สามให้ผมเป็นไหนสู
ปาด เราโทษกับเบิดสองสามไหพุ่น เป็นจังไดสูบาดนี้
สูสิบ่เคียงใส่หลอกโทษล้านบ่
สิมาหาเก่งใส่เหล่าโทล้านบ่
ปีกายกูบอกว่าซักไปตัวอยู่
ปีกายกูก็หัวซักไปพุ่นตัว
อีลาตีกับเมาพออีลาตี
อีลาตีกับเมาเพราะอีลาตี เออ
เอาไหมด้วย
อีลาตีกับเมาเพราะอีลาตี
ไม่ไปหายอด พวกเขาแม่พยาศาเขาบ่รู้ดีหมดเลย
ปลุกเอาแม่พ่อใหญ่สา
พวกเขา
ปลุกเขาแม่พ่อใหญ่สาบ่ลุกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเบิ่งบรดสภาพแต่ละคนน่ะ กูว่าบ่รอดดอก
ว่า ว่าสภาพ ว่าว่าว่าเบิ่งรถแต่ละคน
โอ้ยมึงเบิ่งเอาโลดแต่ละคนน่ะ
คือว่าก็สิบ่รอดดอก
คืนว่าคือสิบ่รอดดอก กินสองคนเท่านี้ไป แม่นบ่
สามคน
สามคน
กินสามคนเท่านี้ล่ะไป
ก้าวขึ้นตอนนั้นบ่เร็ว ก้าวขึ้นว่า
มันพากันฟื้นขึ้นมาก็สิหากินกันเองก็
ตายเอ็น
อืม
เนาะ
มวยจบเจือดิพ่อใหญ่สาเอ็นนั่นเราเว้ากับข่อยว่าสิพาข่อยไปเล่นสามน้อยอยู่เด้
เดี๋ยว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 เอาประเด็นนี้ก่อน
ลุกได้บ่
เอาประเด็นพยาศาสตร์ก่อน
มันพากันฟื้นขึ้นมาก็สิพากันหิวพากันมันพากันฟื้นขึ้นมาหิวก็สิพากันกิน
เอามีเส้นบ่อะได้เนี่ย
หากินกันเองก็
จะมันมันฝืนแล้วมั้งกำลัง
เอาหมอนออก
เอามาอาถาซะกัน เดี๋ยวไป เบิ่งอันนี้กัน
เอาตาสบายตาสบายครับ
ตัดไหม
บ่ได้เปิดแอร์บ่เนี่ย
เดี๋ยวเปิดแล้วเปิดมันมันสีซาซาของมันเองเนาะ
ไม่ให้ตัดไหมบ่
หืม ตัวไหนตัวนี้บ่ ต้องไปนี่แล้วไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเขาเขาเปิด
จะเข็ม
หืม ก็บ่รู้บ่ได้ถามเขาจะว่าจะ
โอ้บ่ตั้งแต่บ่ได้เปิดแผลออก รูปบกคอบ พี่น้องย่ามมัน <coughs> ย่ามย่ามฝนไปแกงเบ็ดบ่ได้ด้วยนี่ฟ้าเหลื่อมในฟ้าของห้องรถนี่
เป็นยังไง
มันมีเหล็กข้างใน รับรองว่าข่อยบ่ยืนใกล้เจ้าก็แล้วกัน
ยามหนาว ยามหนาวก็อยู่ยากเพิ่นว่าพี่น้องมันเย็นเย็น
สถานก็ดูก็
ใจ
ย่ามไปฟิงไฟกับฮ้อนของบ่ได้นี่
แม่นบ่
มันเหล็กข้างในนี่
อีกแล้วมีแต่แนวเลยเนาะ เฮ้ยเนาะ
เฮ็ดหยังบ่ได้จักอัน
เฮ็ดบ่ได้จักอย่างเลย
ทางครัวซ้ำบัดนี้ค่ะถนัดจ้อย
ไปพัวกับเจ็บกูมู
ทางบิดเลย ทางบิดพอดีเลย อันตรายอยู่ครับการขับขี่ ขับขี่รถด้วยความปลอดภัยนะครับช่วงปีใหม่เด้อพี่น้อง ดูแลกันสุขภาพกันสุขุสุขคน เป็นยังสาหลับก่อนหมู่แล้ว เบายอดกันจนเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ยความปีมาแล้วเศร้าเลยเด้แขนเรา ของเราก็ต้มไก่สูน่ะ
เย็บมือนี่
เปื่อย
ได้พา ขอมือหักคือกันพี่น้อง
เดี๋ยวว่าเป็นทางใต้ใคร
บนทางซ้าย
แล้ว
อันนี้ก็ทางถนัดแบบนี้เนาะ
หรือจะตีมันแล้วจะหยาบขึ้นหน่อย เอาอยู่บนตีนเจ้าพญาสา
อ้าว แนวลงแขกเกี่ยวเขาเนาะ
จะเมื่อยเกี่ยวเขาก็เมื่อยบ่แห้งเหรอ
เมาแตะสอบคนเว้ย
บ่แม่นสิพากันเมาแต่เช้าพุ่นบ่
ว่าจะเปิดขึ้นเขาก็ดึงขึ้นรถเด้
เดี๋ยวนำนำแต่ก่อนหมู่
<laughs> จึงบอกเลยว่าอย่าฝ่าเปิด ต้องเปิดช่วงช่วงท้ายๆเนาะ
คือสิบ่รอด
<laughs> ไปเปิดช่วงแรกก็เรียบร้อยเลยแล้ว
สองคนเท่านี้ไปกินสามคนเท่านี้ล่ะ
เราโทษเนี่ยว่า
แนวลงแขกเกี่ยวเขาเนาะ บ่แม่นสิพากันเมาแต่เช้าพุ่นบ่
เปิดขึ้นก็สิดึกกันเลยได้หันเนาะ
แนวลงแขกเกี่ยวเขาเนาะ
ว่าจะมี
บ่แม่นสิพากันเมาแต่เช้าพุ่นบ่ กินสองคน
กินบ่แม่นได้ติ
สามคนเท่านี้ล่ะไป มันพากันฟื้นขึ้นมาก็สิพากันหิว
รอบรถสุดท้าย
ดึงมากมัน
ฟื้นขึ้นมาช่วงซื่นแล้วก็หิวก็สิมันเปิดกินเองตัว
เปิดกันมากมันสิ เปิดกันมากมันสิใส่ตายหากินเอาหรอก
ฟื้นขึ้นมามันสิใส่ตายหากินเอาดอก
เดือแต่ท้ายก็ใบบักขามแบบนี้
เหลือแต่ข่ากับใบบักขามบาดนี่เออ ไข่พร้อม
เอาแม่
จังสิเหลือแตะข่ากับใบบักขามให้เพิ่นบาดนี้
จังสิเหลือแต่ข่ากับใบบักขามให้เพิ่นบาดนี่ ไข่พร้อม ไข่พร้อมหน่วยหนึง เอา
ใครอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอาเอาคือว่าไก่ไก่ฟูซั่น อันนี้โอ้ยบักกอก เอาคือว่าไก่ผูคือสิมีไข่
คือว่าไก่ผูข่อยเป็นคนต้มคักๆข่อยนั่งเฝ้าหม้อคือบ่เห็นจักหน่อย
เอาแม่ เอาแม่ฟาดกัน
เอา เอาคือว่าไก่ผูซั่น ข่อยเป็นคนนั่งเฝ้าหม้อคักๆข่อยคือบ่เห็น ไข่อยู่ไส
เอาไข่ที่ใส่ ไก่ผูเด้
เอาไข่อยู่ไสมันไก่ผูเด้นี่แหม
ข่อยเป็นคนต้มบังคับเนาะ
ข่อยเป็นคนต้มคักๆข่อยเป็นคนต้มคักๆเนาะ
อันนี้
เห็นว่าเห็นว่า
โอ้ย
เอากะหันเด้มึงบ่เห็นบ่
เอาการเด้มึงบ่เห็นบ่
อุ้ยกวาดส่วน
เฮ้ยบักกอกตัว
โอ้ยบักกอกตัวหั่น เฮ้ย
นั่นล่ะมันสิได้กินกัน
ผมผมอยู่สามคนกับผมเบิด กินอยู่สามคนกับผมเบิด
ไหลของพ่อเลย
คือว่าไก่ผูซั่นนั่งเฝ้าหม้อคักๆข่อยคือบ่เห็น
เบอร์สุดท้าย โอ้คือได้ดื่มน้ำชาเลยวะ แม่นชาแท้อยู่บ่เนี่ย
ไข่อยู่ไส บ่แม่นชาเปิดฟ้ากันแล้วกัน
<laughs>
บ่ได้ยัง
ไข่อยู่ไสมันไก่ผู้เด้นี่แหม
บ่ได้มีมีเวียก
อ๋อไม่อยากอยู่หามดื่มมันก่อน
ข่อยเป็นคนต้มคักๆข่อยเป็นคนต้มคักๆเนาะ
แม่น
เอา
เรื่องคนปอก
เออ บักจืดไปไสหลังกูลืมคิดพ้อมันเด้นี่
งงเงี้ยหาเราเห็น
เอาบางบางงเนี่ยฮะ เออผมชื่อไปใช่เลยเนอะ คือว่าอยู่หน้าน้ำกันก็บอกว่าเนี่ย
คือว่าอยู่หน้าน้ำกันกับบักหัวแดง
ลูกจินของเจนน้ำบอกไปเปิดมันไม่สู้
มันบ่กินข้าวกินน้ำบ่ ไปเอิ้นมันแม่เป่า
มาตาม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 มา
ข่อย ถ้าได้ต้มไก่ข่อยก็บ่ได้เบิ่งคือกัน ข่อยต้มไก่อยู่ข่อยก็บ่ได้เบิ่งแล้ว
อยู่หน้าน้ำกันกับบักหัวแดง
อย่าไปต่ออะไรแล้วเด้อคัดเอาเด้อ
เอิ้นกระเป๋า เฮ้ย
เออ บักจืดไปไสหลังคือว่าอยู่คือว่าอยู่หน้าน้ำกันกับบักหัวแดง มันบ่กินข้าวกินน้ำบ่ ไปเอิ้นมันแม่เป่า
เอาบ่บ่ เออจังได
เอาเอิ้นจังได๋มันก็ไปแล้วดิ
เอาไปใส่
ตอนใด มันมาปิดเอาไปใส่
เห็นไอ้หัวแดงว่าสิเมือบ้านมันว่าซั่น
เอา บ้านมันอยู่แถวนี้สันบ่ โศกน้อยโศกใหญ่นี่ติ
จักจักอยู่ไส จัก
แต่ไอ้หัวแดงก็ยังบ่ฮู้
จักจักจักอยู่ไสได้ขวดผ้าแล้ว
ไปโลด
ย่างนำทางไปเลยไปเลยเองไปเลยเขาเด็กว่า
จักจักอยู่ไสขอดผ้าได้ก็ย่างนำทางเลยไอ้หัวแดงว่า
ได้ขวดผ้าแล้วย่างย่าง
ย่างไป
ย่างไป ได้ขวดผ้าแล้วย่างออกไปเลยไอ้คนเด็กว่า
ได้ขอดผ้าแล้วย่างออกไปเลยไอ้หัวแดงว่า
คันอยู่บ้านคันอยู่สมบัติโศกแง่
มันก็ไปแตะโดน
มัน มันจะมาอยู่อย่างนี้โดดแท้
คันว่าอยู่โศกน้อยโศกใหญ่อีหลีมันสิมาอยู่หยังนี่โดนแท้
มันโดดแท้
อืมโดนแท้ติ
อืม
คันว่ามันอยู่โศกน้อยโศกใหญ่อีหลี มันบ่
อืมคันมันอยู่สมบัติโศกแง่มันจะไปอยู่อย่างโดดแท้
คันว่าอยู่โศกน้อยโศกใหญ่อีหลีมันสิมาอยู่นี่อีหยังโดนแท้
มันก็เที่ยวไปเที่ยวมาเท่านั้นน่ะเนาะ
มันก็เที่ยวไปเที่ยวมาเอาเท่านั้นล่ะเนาะ
มันก็ไปเที่ยวมันก็เที่ยวไปเที่ยวมาเท่านั้นน่ะเนาะ
มันก็เที่ยวไปเที่ยวมาเท่านั้นล่ะเนาะ
ตาสวรรค์นี่ตาปันเดี๋ยวก่อน แห้งไปไกลแห้งลืมเด้
มืดแท้บัดมาสิมันก็แจ้งอยู่ บัดมาสิมันก็มืด
อยู่ไกลมั้ง
บ่ได้โฟกัส
ว่าไอ้โศกใหญ่อีหลีมันสิมาอยู่หยังนี่โดนแท้ไอ้ขวดผ้าละย่างออกไปเลยไอ้หัวแดงว่า
บ่ได้ไปสานต่อกันเนาะเจ้า
ขวดผ้าได้กันย่างนำทางเลย
ห่วย คือให้มันไปสั่น มันมาอยู่นี่ก็ซ้ำซ้ำพี่ซ้ำน้องเจ้าของ
อืม
มันมาอยู่นี่
มันมาอยู่นี่ก็ซ้ำพี่ซ้ำน้องเจ้าของตัว
มันมาอยู่นี่ก็ซ้ำพี่โอ้ <laughs> ลิ้นก็ติดตัว มันมาอยู่นี่ก็ซ้ำพี่ซ้ำน้องเจ้าของหันตัว
นี่พอได้ไปบอกยังมันอยู่บ่
มีผู้ใดไปบอกอีหยังให้มันอยู่บ่ บอกอีหยังให้มันเครียดอยู่บ่ติ
อืม
มีผู้ใดไปบอกอีหยังให้มันเครียดอยู่บ่
นี่ไผไปบอกหยังให้มันเครียดอยู่บ่
มีไผไปบอกหยังให้มันเครียดอยู่บ่
ฮะบักหัวแดง
ฮะบักหัวแดง
ลูกแม่
ลุกแม่ลุกแม่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
ตาสวัสดิ์
โอ้ยเนาะไปทางไหนเนาะบาดนี้ บอกบักสองบอกมันปังด้วย <laughs> ปังปัง
บอกบักสองบาทออกมาหาอ้ายดู บอกบักสองบอก
เมื่อไปมามาตะห้องแล้วได้เกี่ยวเขา
มามาสู้กินข้าวสั่น กินแล้วก็เมื่อไผเมื่อมันตัว แล้วละเด้เกี่ยวข้าวก็ได้
แล้วได้ลงแขกเกี่ยวเขาเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
แล้วละเด้ลงแขกเกี่ยวข้าวเฮือนผู้ใหญ่บ้านก็ได้
หน้าหน้าหน้าวันนั้น
แล้วละเด้ ลงแขกเกี่ยวข้าวหน้าผู้ใหญ่บ้านก็ได้ ยับเข้ามายอด
เป่าไหม
เป่ามา
พวกนี้ก็นอนเฝ้าเถียงอยู่นี่ละสั่น
พวกนี้ก็ให้มันนอนเฝ้าเถียงอยู่นี่ล่ะ
ลองกองแกงตองแดงแรงแกงแรงแกง
เอาตาสักวันสักวันเบิดภารกิจนี่แล้ว ไอ้ซอว่าสิไอ้ซอติดต่อมาว่าสิเข้ามาตอนบ่ายว่าซั่น
เออแต่เราไม่ใส่แล้วบทเรา
ก็ใครแหน่
มันจะบ่อันนั้นบ่ขาดเคลื่อน
ยับเข้ามายอด
แผนการยังบ่ขาดเคลื่อน
ไล่จะบ่เสีย
ประเด ลงแขกเกี่ยวเข้ามาสู่กินข้าว
คือกูตีนักเลงกูสิบ่สู้เขาเด้คันมีผู้เดียว
มึงจังตัวมึงยังตัวมึงยัง มึงยังตัวใหญ่แน่
มึงจึงโตใหญ่เพิ่งพาอาศัยได้จักหน่อย
ว่าเดี๋ยวแบกกูเมื่อนะ
อย่า
มึงกับตัวใหญ่ มึงกับตัวใหญ่กับพ่อผมอุ่นใจนำได้ไหม
มึงก็โตใหญ่พอกูอุ่นใจนำได้ไหม
แต่เป็นหยังมากมึงกับ
แบกกูเอา
บ่เฮากู แต่เป็นหยังว่า
แล้วเป็นยังไง
ไปสิแบกเจ้าเมื่อดอก
อืม
เออ มันเป็นหยังมากข่อยสิแบกเจ้าเมื่อเฮือนดอกพี่
เออหึ
มันเป็นหยังมากข่อยสิแบกเจ้าเมื่อเฮือนดอกพี่
เดี๋ยวๆแต่เป็นหยังมากกับพ่อได้ข่อยอันอัน เกียร์เมื่อปกติ
โอ้คันเป็นหยังมากก็พอได้ให้ข่อยเกียร์เมื่อว่าติ
อืมหึมาดีกว่า หางเอ้ย
แม่นเอา เอา เดี๋ยวมีตลกเรียนนำจักหน่อย
มาดีกว่าแม่นบ่
แม่น
แม่น โอ้ยหางเอ้ย
เอา
เอา
แต่เอา
คือกูตีนักเลงกูสิบ่สู้เขาเด้คันมีผู้เดียว